สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับพอดีผมได้ซื้อปั๊มน้ำอัตโนมัติมาใช้งานใหม่เป็นของยี่ห้อ Lukky Pro นะครับผมจะทำการปั๊มน้ำจากโอ่งน้ำด้านล่างนะครับขึ้นไปที่แทงน้ำด้านบนนะครับสูงประมาณ7เมตรทีนี้มันก็เกิดปัญหาคือตัวปั๊มน้ำอัตโนมัติตัวนี้นะครับผมมันตัดบ่อยมากเลยนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยเวลาซื้อปั๊มน้ำอัตโนมัติมาเนี่ยบางทีก็อาจจะเจอปัญหาแบบผมคือมันตัดถี่มากเลยเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองแก้ไขปัญหากันดูไม่ให้มันตัดถี่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดนี้นะครับนี่ก็เป็นจุดที่ปรับแรงดันน้ำนะครับหรือว่า pressure switch นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขตรงจุดนี้กันเดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่ก็เป็นด้านในของชุดปรับแรงดันน้ำนะครับหรือว่า pressure switch ซึ่งตรงจุดตรงกลางจะมีน็อตไว้ขันได้นะครับส่วนด้านในก็จะมีสปริงเดี๋ยวเราลองมาดูด้านนี้ดูนะครับผม ตรงจุดสปริงเนี่ย นะครับตรงนี้เลย สำหรับน็อตเนี่ยนะครับมันจะมีสัญลักษณ์เขียนไว้ข้างๆนะครับเขียนบวกลบคือตึงหย่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะขันน็อตเนี่ยทวนเข็มนาฬิกาเพื่อให้มันตึงขึ้นหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองปรับกันดูนะครับผมก็จะ ขันน็อตเนี่ยเข้าไปสักหนึ่งรอบก่อนนะครับเราจะ ค่อยๆลองเทสดูนะครับ ให้มันตัดแบบพอดีพอดีนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูครับ ก็ติดยาวแล้วนะครับมันไม่ตัดบ่อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปปิดลูกลอยด้านบนดูนะครับว่าตัวปั๊มเนี่ยจะตัดหรือเปล่า ก็ตัดตามปกตินะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยลูกลอยนะครับ ก็โอเคนะครับเมื่อปล่อยลูกลอยก็ติดตามปกตินะครับก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวฝาครอบ pressure switch นะครับมาใส่เหมือนเดิม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ปัญหาปั๊มน้ำอัตโนมัติตัดบ่อยนะครับ ตัดถี่ๆนะครับด้วยการมาปรับที่ตัว ปรับแรงดันน้ำนะครับ หรือว่า pressure switch นะครับ ซึ่งท่านใดที่มีปัญหาก็ลองนำเทคนิคง่ายๆตรงนี้นะครับ ผมไปใช้งานดูได้นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ